พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดน กองทัพภาคที่สาม ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ
ที่ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน แปดสิบ ชุด มอบแก่กำลังพลทหารและตำรวจที่ปฏิบัติงาน ตามแนวชายแดนไทยสาธารณรัฐ แห่งสหภาพเมียนมาในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พลตรีอำนาจศรีมากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ พลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก นางสลิสาพิรมรัตน์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก นายชัยพฤกษ์เชียนทานรักษ์ นายอำเภอแม่สอด พลเอกประสานเห็นประเสริฐ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สี่และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและคณะ เดินทางมาปฏิบัติภารกิจเชิญสิ่งของพระราชทาน มอบแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดน ในเขตรับผิดชอบของกองกำลังนเรศวรกองทัพภาคที่สาม จำนวน แปดสิบ ชุด เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกล่าวแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่กำลังทุกฝ่ายที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนในการป้องกันประเทศ ด้วยความเสียสละ ในโอกาสนี้ได้ให้โอวาทแก่กำลังพลพร้อมขอบคุณกำลังพลทุกนายและครอบครัวที่ทุ่มเทกำลังกายและเสียสละช่วยกันป้องกันอธิปไตยของชาติด้วย